สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะทิ้งคิดคลับกับไจตนย์กลับมาอยู่กับคุณผู้ฟังเช่นเคยนะคะวันนี้มีคำถามถามมาจะถามใน inbox ของ Facebook ก็ได้หรือว่าจะฝากคำถามไว้ที่หมายเลข1644ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าคำถามทุกคำถามนั้นถือว่าเป็นการแบ่งปันกันวันนี้คำถามจากคุณทรัพย์ประเสริฐคุณทรัพย์ประเสริฐถามมาว่า บางทีก็เหนื่อยมาก คิดว่าเราจะหาอะไรนักหนา เงินมีเท่าไหร่ตายไปก็ไม่เหลือ แต่เกรงว่าตัวเราจะ ปล่อยให้ตัวเองไร้ค่าเกินไป ตีคำถามตีความในคำถามของคุณทรัพย์ประเสริฐนะคะว่า ถ้าไม่หาเนี่ยตัวเองจะไร้ค่า อาจจะคิดว่า เราต้องทำงาน หาเงิน อันนี้ต้องแยกประเด็นนะคะ เราต้องทำงานเนี่ยแน่นอน เรามีหน้าที่ทำงาน เรามีหน้าที่ทุกคนเกิดมามีหน้าที่ แน่นอนค่ะต้องเลี้ยงดูตัวเองแหละครอบครัวนะคะ ผู้คนญาติสงเคราะห์ญาติหาเงินมาได้แบ่งเป็น4กอง กองแรกดูแลครอบครัวดูแลตัวเองแล้วก็ครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง กองที่2สงเคราะห์ญาติ นะคะ ที่เหลือเนี่ยแบ่งปันเพื่อนมนุษย์ ก็คือสงเคราะห์ญาติ อันที่3อย่าลืมเสียภาษี นะคะ อันที่4เนี่ยทำบุญกับสมณะ แบ่งเป็น4กอง เพราะฉะนั้นถ้าเราทำงานเรามีหน้าที่ที่จะดูแล เราก็ทำงานก็ต้องหาเงิน แต่การหา เพื่อที่จะโอ้มากมายมหาศาลกองไว้กองไว้กองไว้ใช้ตัวเองก็ไม่หมดลูกก็ไม่หมด ต่อไปยังหลานอีกก็ยังไม่หมดอีกเหลนอีกยังไม่หมดอีก อะไรอย่างนี้อันนี้มันก็มากไป มันก็เกินไปนะคะมันก็เหนื่อยสิอย่างที่คุณทรัพย์ประเสริฐบอกบางทีก็เหนื่อย คิดว่าเราจะหาอะไรกันนักหนาเงินมีเท่าไหร่ตายไปก็ไม่เหลือไม่เหลือในที่นี้ก็คือ ไม่ได้ใช้นั่นแหละเอาไปก็ไม่หมดนะคะไม่เหลือติดมือเราเลยเราแบขนาดจะแบรับน้ำที่เขารดลงมาก็ยังแบไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถูกนะที่คุณทรัพย์ประเสริฐบอกอย่างนั้น ทรัพย์ประเสริฐชื่อนิกเนม สมญานามนามแฝงของคุณทรัพย์ประเสริฐนี่ เป็นคำที่ดีนะคะ ทรัพย์ที่ประเสริฐก็คืออริยทรัพย์ อริยะ ก็คือการห่างไกลจากศัตรู ศัตรูของเราคืออะไรก็คือกิเลส นะคะกิเลสทั้งหลายนี่แหละที่มายั่วยวนเราเนี่ยทั้งโลภโกรธหลงต่างๆนานานี่แหละโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิ่งที่เห็นชัดๆเนี่ย ความโลภเนี่ยแหละนะคะกับคำถามนี้ เราวิ่งวุ่นทุกวันเนี่ยเราก็วิ่งหาสิ่งที่เขาเรียกว่าสิ่งที่ไม่ประเสริฐอะค่ะ สิ่งที่มีความเกิดแก่เจ็บตายโศกเศร้าหมองเนี่ย อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ไม่ประเสริฐ อะไรที่ไม่ประเสริฐก็ ต่างๆนานาทั้งหลายและทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละ ที่เรากำลังหาอยู่นี่แหละ ก็เลยชวนค่ะว่าอย่างนี้ ดีแล้วค่ะ คำถามที่คุณทรัพย์ประเสริฐถามมา ก็ชวนว่า พอเพียงเถอะเนาะ เหมือน พ่อสอนเราอะค่ะ ให้พอเพียง พอตัว พอสมตัว พอเพื่อผู้อื่น แบ่งปัน กินเก็บใช้แต่พอประมาณเนี่ยแหละ ที่เหลือก็แบ่งปันเพื่อนมนุษย์นี่เป็นคำของท่านอาจารย์พุทธทาส เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้วิธีนี้เนี่ย เราก็จะอยู่อย่างมีความสุขไม่เหนื่อยนะ ไม่วิ่งวุ่น ไม่โอ้โห อะไรก็ของเรา อันนี้ก็ของเรา อันนี้ก็ของเรา อันนั้นเหนื่อยแน่นอน เพราะทุกอย่างเป็นของเราหมดเลย ทั้งๆที่ก็รู้ว่าตายไปก็ไม่ได้มีอะไรติดตัวไปเลย มันก็เลยเหนื่อยตลอดนะคะ ชีวิตเกิดมาเพื่อเหนื่อยเหรอคะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ชีวิตไม่ได้เกิดมาเพื่อเหนื่อย ชีวิตที่เราเกิดมาเนี่ย เพื่อให้พ้นจากความทุกข์ ความเหนื่อยก็เป็นทุกข์อย่างหนึ่ง แต่ไม่ใช่หมายความว่าปล่อยให้ชีวิตไร้ค่า การที่ทำประโยชน์เพื่อกับตนเองมันไม่พอค่ะ มันต้องทำเพื่อผู้อื่นด้วย เพราะเราเกิดมาบนโลกนี้ แล้วก็เป็นพี่น้อง เป็นญาติกับทุกๆคน โดยธาตุ มีธาตุเหมือนกัน ธาตุดินน้ำไฟลมเหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนก็มีแบบนี้หมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าเกิดมาเพื่อที่จะทำประโยชน์ เพื่อตนเองและผู้อื่น ไม่ใช่เพื่อตนเองอย่างเดียว อันนี้แหละจะเป็นชีวิตที่น่าจะมีความสุข มากกว่าชีวิตที่เพื่อตัวเอง เพื่อพวกพ้อง เพื่อครอบครัวของตัวเองอย่างเดียว วันนี้ก็ขออนุญาตแบ่งปันกับคำถามของคุณทรัพย์ประเสริฐนะคะ วันพรุ่งนี้ทิ้งคิดคลับกลับมาใหม่ วันนี้สวัสดีค่ะ